อ่ะสวัสดีครับผมพ่อผมอีกแล้วช่างบิ๊กวันนี้พามาดูนี่ นิสสันมาสันโอ้ยโตโยต้า โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ตัวเก่า นี่ฮะ โฉมปีศูนย์แปด นะฮะ การเป็นคนเทอร์โบหายนะครับตอนนี้ เบอร์โทรหายครับเบอร์โทรหาย เบอร์โทรอยู่ไหนอยู่นี่ฮะช่างแชมป์กำลังรื้อครับมาดูกันครับว่ามันเป็นอะไรเอาช่างแชมป์ถอด นะฮะเดี๋ยวหาอุปกรณ์ให้ช่างแชมป์ก่อน เนี่ยแกะปิดล็อก อืม อืม แกดีคงเสียได้มึง เดี๋ยวดูช่างแชมป์กำลังถอดครับ
เป็น professional หน่อยสิ
อ่ะ ตอนนี้ก็ ถอดโครงหลังครับเอาไม่ออกครับ นี่ฮะตัวช่วย เผาก่อนครับ ก่อนน็อตมันจะรูด อันนี้ก็เผามาสักพักแล้วครับ เดี๋ยว ลองดูว่ามันจะออกไหม น็อตโครงหลังนี่ ถ้าไม่เผานี่ไม่มีทางออกครับ เพราะมันอยู่กับความร้อนตลอดเวลาอยู่แล้ว อันนี้ก็เบอร์สิบครับ เดี๋ยวนะหาอะไรลองก่อนร้อนครับ เดี๋ยวก่อนนะครับหาอะไรรัดก่อนร้อนมากตอนนี้ ออกหรือเปล่าหรือรูด อ่าโอเค ออกแล้วครับนี่ฮะ ก็วิธีง่ายๆครับอันนี้ก็เผาทุกตัวต้องเผาทุกตัวครับท่อน็อตท่อไอเสียไม่เผาไม่มีทางออกครับ บอกไว้เลยไม่รูดก็ขาดก่อนครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเผาตัวต่อไปก่อนครับ ก็ต่อไปครับนี่ วิธีถอดโครงหลังครับ เผาหน่อยครับมันติด ตอกเดี๋ยวมันบี้ ก็ต้องทำการเผาช่วยให้มัน จะได้ออกง่ายๆฮะ เผายังไง พ่อหอมๆครับ แนนพ่อหอมซุปแล้วก็ยัง ทอดเคาะ แต่เมื่อเผานี่โอ้ส่วนที่ต่อกว่าครับทึ่งน็อตทึ่งอย่างนี้ เพราะว่าตั้งแต่รถสิบกว่าปีแล้วครับโครงหลังเทอร์โบหน่วยนี่พร้อมรถหมดแล้วครับ แต่ว่าเผานี่ บ่มีทางออกครับ อันนี้เดี๋ยวเผา อ่ะ โอ้อ่อนตัวล่ะ เอามาเบิ่งกัน โอ้ยร้อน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  เดี๋ยว พอก่อนเอา อ่ะ ออกแล้ว ไหนมาเบิ่งกันโอ้ยฮ้อน นี่ฮะ คีบล้างดี นี่ครับ นี่คือ นี่คีบ อันนี้คือคราบเขม่า นี่ครับเวลานั้นคีบมันติดครับ พอคีบติด ยกบ่ขึ้น ไฟโชว์ครับเนี่ยฮะคราบเขม่ามาจับแล้วก็คีบตัวนี้มันจะไม่ยก เห็นหรอเนี่ยยกมัน โอ้ยฮ้อน นี่ฮะ มันจะเป็น นี่เดี๋ยวมาทิ้งยกนี่มันสิแลน อย่างเงี้ยฮะ นี่คีบหลัง ดูข้างในครับนี่ คีบหลังสกปรกนี่ฮะติดกึกกึกกึกอยู่เนี่ย ก็อันนี้ก็ ถอดล้างครับเดี๋ยวทำการล้างเสร็จเดี๋ยวก็ประกอบ อันนี้ดูคราบเขม่าเนี่ยฮะ ดูเห็นเห็นเลยครับคราบเขม่าเนี่ยฮะ ขูดให้ดูเลยครับ มันเข้าไปติดเนี่ยฮะ มันคือรถไม่ค่อยได้วิ่งครับแล้วก็ ทำให้คราบเขม่าต่างๆเข้าไปติดตรงคีบ วี เอ็น หรือ คีบเทอร์โบแปรผันครับเนี่ยพวกนี้ครับนี่มันจะเป็นคีบยกอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะเวลานั้นมันจะทำให้ รถ บูทมาช้าแล้วก็ไฟเครื่องโชว์ว่าเทอร์โบ ว่ามอเตอร์สเต็ปมอเตอร์มีปัญหาก็คือตัวนี้ครับเกิดจากคราบเขม่า โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวล้างแล้วก็ประกอบใหม่ให้ลูกค้าครับ อ่าอันนี้คือ ล้างครับคีบหลังนี่ฮะ คีบหลังที่ดีเนี่ยฮะต้องไม่ก่อนต้องไม่เสียนะครับนี่ฮะคีบหลังสวยครับแต่ว่าตัวนี้ก็ มีเขม่าติด คีบมันก็เลยยกไม่สุดครับ เนี่ยฮะเวลายกมันยกไม่สุด แล้วก็บางครั้งเทอร์โบหอนมันเห่ามันหอนเพราะอะไรก็เพราะไอ้ตัวเนี้ยแหละครับ เนี่ยฮะเทอร์โบแต่ตัวนี้ก็สภาพโอเคครับแต่ว่ามีคราบเขม่าเวลายกแล้วคีบมันติด ครับผมเนี่ยดูโครงหลังนี่ครับเนี่ยกำลังอันนี้ก็ช่างแชมป์กำลังล้างครับ โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยว อันนี้ก็ล้างเสร็จก็ทำการประกอบครับมอเตอร์ก็เดี๋ยวล้างทำการ อัดจระบีใหม่ครับจระบีจะอยู่ข้างในในแกนมันนะครับตัวนี้ครับอยู่ในแกนมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงอาจจะติด ตัวนี้ก็ล้างแล้วก็เปลี่ยนจระบีใหม่ โอเคครับผม แล้วก็อันนี้คือวีโก้วี วีโก้ฟอร์จูเนอร์ครับ ทุกคันครับผม ก็เก่ามาก็ทำความสะอาดมาหน่อยครับ แก่ตามอายุการใช้งานครับผม รถมันก็เหมือนรถแหละครับ ถ้าเราดูแลรักษามันดีหน่อยมันก็ อยู่กับเรานานครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ